สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมมาขึ้นบ้านใหม่นะคะ บ้านลูกค้าที่เขาซื้อบ้านแอมไว้แล้วนะคะ ตอนนี้แอมอยู่หน้าบ้านเขาแล้วนะคะ เอา ของขึ้นบ้านใหม่ นะคะ ของขวัญขึ้นบ้านใหม่มาให้เขาด้วยนี่นะคะ เป็นรูป หลวงพ่อสายทองนะคะ เดี๋ยวจะไปมอบของให้กับเจ้าของบ้านแล้วก็แสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านใหม่ก่อนนะคะ อ๋อดอกเต็มเลยอ่ะ สวยจัง น่าอยู่จังเลยพ่อ
10 กว่าปีแล้ว10 ปี
ปลูกไว้10 กว่าปีแล้วเหรอ
20 กว่าปี เป็นดอก
งามจังเลยอ่ะ ของเต็มบ้านเลยแม่
ของเยอะจังเลย
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจขึ้นบ้านใหม่ลูกค้านะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยินดีกับเจ้าของบ้านใหม่ด้วยนะคะ ขอให้อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็เฮงเฮงเฮงนะคะ วันนี้แอมก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ